วันนี้มาถ่ายรายการกันแถวแถวมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาแล้วว่าเราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์ช่วงตั้งแต่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ไปถึงบริเวณด่านกาญจนบุรีระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศกันค่ะ ก่อนจะไปสำรวจเส้นทางนี่คือรายชื่อ 15 ท่านที่โชคดีได้รับเสื้อยืด My Way Thailand ค่ะ คุณผู้ชมทั้ง 15 ท่านติดต่อขอรับเสื้อได้ที่ Line ID My Way Thailand ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้มากับคณะของมอเตอร์เวย์นะคะมาสำรวจแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี แต่ว่าวันนี้เราเริ่มสตาร์ทจากจุดของกาญจนบุรีนะคะ มุ่งหน้าทิศทางเข้าสู่กรุงเทพ ตรงนี้ก็เป็นขาเข้าจากเมืองกาญเข้าไป อย่างที่เราเคยให้ข้อมูลกันไปนะคะ ถ้าจะนับเป็นสัญญาจากทั้งหมด 25 สัญญา ช่วงที่จะเปิดใช้ชั่วคราวปีใหม่ 2567 ก็จะเริ่มจากสัญญาที่ 13 ถึงสัญญาที่ 23 รวม 11 สัญญานะคะ ตอนนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ 9 สัญญาจาก 11 สัญญาที่จะเปิดช่วงปีใหม่ เหลือสัญญาที่ 16 กับสัญญาที่ 19 ข้อมูลล่าสุดสัญญาที่ 16 ตอนนี้ก็ 80% กว่าๆส่วนสัญญาที่ 19 ก็ 90% กว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้น 2 สัญญานี้ก็เสร็จทันช่วงปีใหม่แน่นอนค่ะ ระยะทางที่จะเปิดใช้ชั่วคราวประมาณ 50 กิโลเมตร แต่ถ้าตลอดเส้นทางถึงบางใหญ่จะ 96 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 เราจะได้ใช้แนวเส้นทางกันครึ่งทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ ส่วนเรื่องของการจัดการจราจรผู้ชมถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะได้วิ่งสองฝั่งสวนกันเลยไหม หรือจะวิ่งฝั่งเดียวเหมือนกับของมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชที่เปิดให้ใช้ชั่วคราวช่วงปากช่องสีคิ้วขำทะเลสอเทศกาลที่ผ่านมา อันนี้ต้องรอใกล้ๆวันก่อนนะคะ เราต้องดูความพร้อมหลายๆส่วน เดี๋ยวก็คงจะมีข่าวออกมาจากทางกรมทางหลวงว่าเขาจะบริหารจัดการจราจรเรื่องการเข้าการออกรวมถึงว่าทิศทางการเดินทางว่าจะเป็นทางเดียวหรือ2ทางรอดูก่อนนะคะ วันนี้นั่งรถมาดูแนวเส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีช่วงที่จะเปิดให้บริการชั่วคราวปีใหม่ แต่ว่าเรานั่งจากกาญจนบุรีออกไปที่บริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะ มาดูแนวเส้นทางปัจจุบันว่าไปถึงไหนอย่างไร ตรงนี้ก็เป็นขาเข้าจากเมืองกาญเข้าไป เราจะลองดูแนวเส้นทางกันนะคะ จากตรงนี้ไปถึงบริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะ สำหรับถนนที่เราใช้อยู่ตอนนี้จริงๆต้องเป็นขาออกนะคะ แต่ว่าวันนี้การสำรวจเส้นทางเราก็ใช้ฝั่งตรงนี้กันก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สัญญาที่ 23 นะคะ ซึ่งเป็นสัญญาแรกๆที่สร้างเสร็จของมอเตอร์เวย์สายนี้ก็ว่าได้ค่ะ เป็นปลายทางเลยนะคะ ออกที่กาญจนบุรีค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ บอกว่ามี 25 สัญญา ทำไมสัญญา 23 เป็นปลายทาง 23 เป็นปลายทางของแนวเส้นทางสายหลักค่ะ ส่วน 24 25 จะเป็นช่วง spur line ที่แยกออกไปบริเวณศีรษะทองนะคะ ตรงนั้นจะรอไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 8 นครปฐมชะอำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปลายทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ที่จะไปออกกาญจนบุรีจะเป็นสัญญาที่ 23 ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแนวเส้นทางนะคะ ไล่กันไปจาก 23 ถึง 13 เลยค่ะ ก็จะมี 2 สัญญาที่กำลังก่อสร้างอยู่คือ 19 กับ 16 นะคะ นอกนั้นก็ก่อสร้างแล้วเสร็จหมด ย้ำว่านี่เราใช้ถนนซึ่งเป็นทิศทางขาออกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขับสวนทางไปค่ะ ถ้าเรานับจากขาเข้านะคะ จากกาญจนบุรีถึงนครปฐมจะเป็น 4 ช่องจราจร ก็คือทิศทางละ 2 ช่องจราจรค่ะ แล้วจากนครปฐมไปถึงบางใหญ่จะเป็น 6 ช่องจราจร ทิศทางละ 3 ช่องจราจรนะคะ คุณผู้ชมที่เคยสอบถามมาว่าทำไมไม่เป็น 6 ช่องจราจรทั้งหมด เราก็เคยหาข้อมูลให้แล้วนะคะว่าช่วงของการสำรวจออกแบบเขาจะดูเรื่องของปริมาณจราจรเป็นหลัก ช่วงไหนที่มีปริมาณจราจรมากๆ ก็คือช่วงต้นทางบางใหญ่ถึงนครปฐมนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็น 6 ช่องจราจร แต่พอจากนครปฐมมาถึงกาญจนบุรีปริมาณจราจรก็จะลดลง เพราะฉะนั้นช่องจราจรก็จะลดจาก 6 เหลือ 4 ช่องจราจร แต่ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังของเรานะคะ จะเห็นว่าก็สามารถขยายได้ในอนาคตถ้ามีปริมาณจราจรเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางสัญญาที่เป็นสะพานตรงกลางเขาก็ทำเอาไว้เผื่อไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าอนาคตถ้ามีปริมาณจราจรเพิ่มมากขึ้น จากนครปฐมถึงกาญจนบุรีก็ขยายได้แน่นอน ซึ่งมอเตอร์เวย์สายนี้เท่าที่ดูแล้วถ้าขยายจะขยายช่วงตรงกลางนี่แหละ เพราะว่าเหลือพื้นที่เอาไว้เยอะพอสมควรค่ะ ช่วงที่เรามาถ่ายทำเราก็จะเห็นว่ามีป้อมรปภ.อยู่ทางเข้าของแต่ละสัญญานะคะ ปกติก็จะไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นคณะดูงานของทางมอเตอร์เวย์มาดูแนวเส้นทางกันนะคะ เราก็ขับมาตั้งแต่สัญญา 23 22 21 20 ซึ่งแล้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปถึง 19 ที่กำลังก่อสร้างอยู่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ สังเกตนะคะ ระบบป้ายต่างๆ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เหมือนที่เราเคยให้ข้อมูลคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเป็นป้ายสีเขียวนี่คือจะไปเชื่อมต่อกับทางหลวงค่ะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือสีขาวนี่หมายถึงทางหลวงพิเศษ ซ้ายขวานี่ก็จะเป็นเรือกสวนไร่นานะคะ บรรยากาศแถวแถวเมืองกาญนี่ก็จะเขียวขจีค่ะ สำหรับสัญญาที่ 19 นะคะ ผลงานณสิ้นเดือนสิงหาคม 2566 92.035% ค่ะ เสร็จเกือบหมดแล้วนะคะ ก็เหลือเรื่องของการเก็บรายละเอียดไม่มากแล้วค่ะ สำหรับสัญญาที่ 19 สังเกตด้านหน้านู้นนะคะ จะเห็นมีรถก่อสร้างกันอยู่ สัญญา 23 22 21 20 อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าม่วงนะคะแต่ถ้า 19 นี่เป็นพื้นที่อำเภอท่ามะกาแล้วค่ะ ข้างหน้าจะมีป้ายบอกว่าที่พักริมทางนะคะ1 กิโลเมตรค่ะ ถ้าเรานับขาเข้าจากกาญจนบุรีนะคะก็จะเจอจุดพักรถแรกก็คือจุดพักรถท่ามะกาค่ะเป็นที่พักริมทางขนาดเล็กนะคะแต่ว่ายังไม่เริ่มก่อสร้างนะคะ สองฝั่งเลยค่ะจะมีทั้งซ้ายและขวา มอเตอร์เวย์สายนี้มีที่พักริมทาง3แห่งถัดไปคือสถานที่บริการทางหลวงนครปฐมแล้วก็จะเป็นสถานที่บริการทางหลวงนครชัยศรี ด้านหน้าเรานะคะเราจะเห็นมีแนว barrier นะคะ barrier ก็คือจะกั้นระหว่างสัญญาต่างๆค่ะตอนนี้เราอยู่สัญญา 19 เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นสัญญา 18 สัญญา 18 ก็แล้วเสร็จแล้วนะคะ 18 นี้ก็ยังอยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะย้ำนะคะนี่เราขับสวนทางนะคะจริงๆต้องไปขับฝั่งโน้นค่ะ จะเห็นป้ายแนะนำตลอดเลยค่ะว่าถ้าจะไปออกพื้นที่ไหนให้ไปตามเส้นทางไหนนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเห็นป้ายว่าถ้าจะออกบ้านโป่งออกกำแพงแสนให้ชิดซ้ายออกบริเวณนี้เลยค่ะถ้าจะไปนครปฐมบางใหญ่ให้ตรงไปค่ะ ถ้าจะออกก็ไปวนซ้ายเลยนะคะแล้วก็ไปออกด่านค่ะ เราเข้าสู่พื้นที่สัญญาที่ 17 แล้วนะคะ 17 นี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเช่นกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตด้านหน้านะคะดูตรงกลางค่ะที่ดิฉันบอกคุณผู้ชมไปว่าปัจจุบันนะคะถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีฝั่งละ2ช่องจราจรแต่ตรงกลางนี่แหละค่ะเขาทำเผื่อเอาไว้แล้วนะคะถ้ามีปริมาณจราจรมากขึ้นตรงนี้ก็จะขยายเป็น6ช่องจราจรได้ค่ะตรงนี้เป็นสะพานก็เลยต้องสร้างเอาไว้ก่อนนะคะส่วนพื้นราบถ้าขยายอันนั้นก็ไม่ยากแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ถามว่าทำไมจากนครปฐมมากาญจนบุรีถึงไม่ทำเป็น6ช่องจราจรเหมือนจากบางใหญ่มานครปฐมเพราะว่าปริมาณจราจรช่วงสำรวจช่วงนี้น้อยกว่าช่วงต้นทางค่ะแต่เขาก็เผื่อเอาไว้แล้วนะคะว่าขยายตรงกลางได้ นี่เป็นพื้นที่สัญญาที่ 17 ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสัญญาที่ 16 นะคะก็คือต้องผ่าน barrier ด้านหน้าไป นี่คือสัญญาที่ 16 นะคะที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเดือนสิงหาคมอยู่ที่ 85.320% ค่ะ แต่เสร็จทันแน่นอนนะคะสำหรับผู้ชมที่จะใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ค่ะ จาก 11 สัญญาที่จะเปิดนะคะสัญญาที่ 13 ถึงสัญญาที่ 23 เหลือก่อสร้างแค่ 19 กับ 16 คือตรงนี้แหละค่ะนอกนั้นเสร็จหมดแล้ว ตรงนี้เป็นสัญญาที่ 15 แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปถึงสัญญาที่ 13 ค่ะ เมื่อสักครู่ผ่านมาก็มีสัญญา 19 กับ 16 ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะแต่จาก 15 นี้ไปถึง 13 ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าก็เริ่มมีต้นไม้ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าบางสัญญาก็แล้วเสร็จช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงค่ะถ้ามีการเปิดให้บริการเขาก็ต้องตัดต้นไม้อยู่แล้วนะคะตอนนี้เราก็กลับมาวิ่งเลนซ้ายเหมือนเดิมซึ่งปกติถ้าเข้ากรุงเทพก็ต้องวิ่งเลนนี้นะคะเมื่อสักครู่เนื่องจากเราต้องหลบเลี่ยงช่วงที่มีการก่อสร้างบ้างเราก็เลยไปใช้ช่องทางที่ปกติจะต้องเป็นขาออกตอนนี้มาใช้ขาเข้าจริงๆแล้วค่ะ ย้ำนะคะว่าต้นไม้สองข้างทางตรงนี้ถ้าเปิดให้บริการจริงๆเขาก็ต้องตัดอยู่แล้วค่ะ ข้างหน้าก็จะมีป้ายบอกว่าจะมีที่พักริมทางอีกแล้วนะคะ คือถ้าเรามาจากกาญจนบุรีอย่างที่บอกว่าจุดแรกก็คือจุดพักรถท่ามะกาจุดที่2ด้านหน้าเราค่ะซ้ายขวาก็จะเป็นสถานที่บริการทางหลวงนครปฐมจะเป็นที่พักริมทางขนาดกลางขนาดเท่าๆกับที่บางปะกงของมอเตอร์เวย์สาย7เลยนะคะ ถ้าเหนื่อยอยากจะแวะเข้าห้องน้ำแวะซื้อของแวะรับประทานอาหารถ้าไม่ใช้ที่ท่ามะกาก็มาตรงนี้ก็ได้นะคะ ขนาดกลางก็จะมีเยอะค่ะมีปั๊มน้ำมันมีที่ชาร์จรถไฟฟ้ามีร้านอาหารมีห้องน้ำนะคะเพียบพร้อมเลยค่ะ นี่เข้าสัญญาที่13แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือปลายทางถ้านับจากกาญจนบุรีนะคะแต่ถ้านับขาออกก็จะเป็นต้นทางที่จะใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 สัญญาที่ 13 ถึงสัญญาที่ 23 วันนี้เราเข้าจาก 23 มาดูว่าถ้าช่วงเทศกาลถ้าเราเข้าจากเมืองกาญเราออกสัญญาที่ 13 เราจะไปเชื่อมต่อกับถนนสายหลักยังไงนะคะจากตรงนี้ไปก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนมาลัยแมนนะคะ ข้างหน้าเราก็คือพื้นที่ก่อสร้างด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะด้านหน้าเราเห็นเขาขึ้นโครงในส่วนของอาคารด่านกันแล้วค่ะ ช่วงเทศกาลถ้ามาจากกาญจนบุรีถ้ามาออกบริเวณนี้นะคะก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนมาลัยแมนแล้วก็ขับต่อก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดจากจุดเริ่มต้นบริเวณด่านกาญจนบุรีถึงทางออกบริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะรอใกล้ๆช่วงปลายปีนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศความคืบหน้าและรายละเอียดเรื่องของการเข้าออกช่วงเทศกาลมาฝากคุณผู้ชมค่ะชมคลิปนี้แล้วฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ชมกันเยอะๆเลยนะคะรวมถึงฝากสนับสนุนการทำงานช่องของเราด้วยการกดติดตามช่อง My Way Thailand เราจะได้มีคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้เป็นประจำค่ะ